สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ การงานอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้น แต่ตัวคุณสามารถผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อกับการทำงาน แต่ขอให้อดทนพยายามทำงานให้ดีที่สุด แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องงาน ท้ายที่สุด คุณจะสามารถยืนอยู่เหนือปัญหาได้ สามารถข้ามผ่านเรื่องราวยากๆไปได้ อย่าไปวิตกกังวล อย่าไปเครียดกับงานมากจนเกินไป ขอให้มีสติ ผ่อนคลาย ปล่อยวางกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วคุณจะสามารถทำงานไปได้อย่างมีความสุข ถ้าอยากจะเปลี่ยนงานโยกย้ายงาน ช่วงนี้คุณอาจจะยังไม่ได้ย้ายไปไหนนะคะ อาจจะต้องอยู่ที่เดิมไปก่อน ต้องใจเย็นๆนะคะ การเงินอาจจะไม่คล่องตัวเท่าที่ควร อาจจะต้องประหยัดนะคะ ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้มาก อย่าเสียเงินไปกับของฟุ่มเฟือย หากจะลงทุนทำสิ่งใดในตอนนี้ ให้ระงับไว้ก่อนนะคะ เพราะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการลงทุนทำอะไร กรณีถ้ามีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงิน มาดราม่าใส่ให้ใจแข็งไว้นะคะ เพราะมีโอกาสหนี้สูญมีสูงมากค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ดีค่ะ แต่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องนิดๆหน่อยๆ ที่มันมีความรู้สึกว่าเขาพูดไม่หมด เหมือนเขาปิดบังอะไรเราอยู่นะคะ หรือตัวเราเองนี่แหละค่ะ หรือตัวเราเองก็ได้นะคะ ที่มีเรื่องปิดบังอยู่ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสมีคนเข้ามาพูดคุย แต่ดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ การที่เขามาคุยเหมือนมีเจตนาอะไรที่แอบแฝงอยู่ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูดีๆนะคะ สุขภาพให้ระวังเรื่องของสายตา การใช้สายตาในที่มืด การเล่นมือถือนานๆ รวมถึงให้ระวังในเรื่องของเส้นเอ็นต่างๆด้วยนะคะ เรื่องของโชคลาภมีเหมือนกันค่ะ อาจจะเป็นโชคลาภที่มาจากคนรอบตัว อาจจะได้ยินใครเขาพูดอะไรกัน หรือลองไปสังเกตนะคะ ถ้าคุณเห็นตัวเลขอะไรซ้ำๆ ก็ให้โฟกัสไปที่ตัวเลขนั้นล่ะค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 3 และเลข 6 ค่ะ